At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
ค่ะ ตอนนี้เรามาถึง Queenstown แล้วนะคะ แล้วก็กำลังพาน้องทับทิมมาช้อปปิ้งค่ะ ที่ Kmart นะคะ ตรง Queenstown ตรงนี้มันเป็นร้านใหญ่มากๆเลยนะคะ ไปลูกข้างในเห็นไหม นี่เราพาน้องทับทิมมาช้อปปิ้งตรงนี้เลย
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours.
ตอนนี้น้องทับทิมอยู่ไหนคะ
อยู่ทับครั้ง
อยู่ Queenstown นี่คุณแม่จะให้ดูบรรยากาศรอบๆตรงที่เป็นที่จอดรถของ camper van นะคะ นี่ร้านนี้ใช่ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งลานเลยนะคะสำหรับรถ camper van นะคะ นี่ของเราอยู่ช่องแรกเลยนะคะ ตรงนี้เลยช่อง 64 นะคะ ออกตรง reception ง่ายค่ะ ถ้าเราจะเดินลงไปเที่ยวที่ Queenstown นะคะ ตรงนี้ออกง่ายแต่ว่าถ้าจอดตรงนู้นก็จะไกลหน่อย
Really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
ตอนนี้เรามาถึงที่ Holiday Park นะคะ ที่ Queenstown แล้วนะ ไปเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูห้องน้ำกันค่ะ ใช่ไหนของผู้หญิงอยู่ฝั่งไหนคะ
ฟังรู้หรือเปล่า
อ๋ออันนั้นของผู้ชายอันนี้ของผู้หญิงอยู่ฝั่งซ้ายลูกไป เดินไปเลย ค่ะ อันนี้คือห้องน้ำของ Holiday Park ที่ Queenstown นะคะ เดี๋ยวมามี่จะพาไปดูนะคะ อันนี้ในส่วนของห้องส้วมนะคะ จะเหมือนกันทุกห้องเลยค่ะ ไหนคะ อ๋อ ฝั่งนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำมี5ห้องนะคะ แล้วก็ห้องส้วมมี7ห้องนะคะ นี่ห้องอาบน้ำนะคะ ก็จะมีเก้าอี้ให้ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำอุ่นนะคะ เป็น rain shower นะ ใช่ไหมคะ มาดูเลย อ๋อ เหมือนกันทุกห้องเลยนะคะ โอเค นี่ค่ะ เหมือนกันทุกห้องเลยลูก ห้องน้ำที่นี่สะอาดมากเลยค่ะ เป็นสีขาวแล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ อ่างแปรงฟัน ทับทิมขา ทับทิมขาหันหน้าหาแม่ก่อนค่ะ ไหนทับทิมจะไปไหนคะตอนนี้
จะไปตรงนู้น
ไปเดินเล่นที่ในเมือง Queenstown
If it's true, I'm just as surprised as you.
กำลังมาที่ร้าน Fergburger นะคะ คนต่อแถวกันยาวมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปต่อแถวเหมือนกัน นี่ค่ะ อันนี้คือตอนเย็นแล้วนะ แต่ว่าเขาบอกคนเต็มทั้งวัน ตอนนี้6:30 คนเยอะมากเลย ไปเดี๋ยวเราไปต่อแถวกันก่อน ไปค่ะ เดี๋ยวนี้ไปต่อแถวกันทับทิมไป
ไปดูอันนี้ก่อนก็ได้ เออดูเสื้อผ้า
คนไม่ค่อยเยอะนะตอนนี้
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
นี่ค่ะ ตอนนี้เบอร์เกอร์ที่เราสั่งได้แล้วนะคะ <laughs> ทับทิมอยากกินอันไหน มีเด็กอยากกินไอศครีม มาให้ทับทิมขา ทับทิม ทับทิม
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she put.
แล้วก็
ทับทิมคะ
ไป
Good morning ค่ะ
น้ำนิ่มค่ะ
ตอนนี้น้องทับทิมตื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันนะ
ไปอาบน้ำที่รถ
ไปอาบน้ำที่ห้องน้ำค่ะลูก เดี๋ยววันนี้น้องทับทิมจะพาทุกคนไปเดินเล่นในเมืองนะคะ Queenstown นะคะ เมื่อคืนเราเดินไปดูแค่แป๊บเดียวนะคะ เพราะเราไปซื้อเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะ
แล้วก็ใช้ไอติม
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเดินในเมืองกันนะคะ
แล้วก็กินไอติม Good morning everyone.
Good morning everyone.
วันนี้น้องทับทิมจะพาไปเที่ยวที่ไหนคะ
เมืองฮามิตัน
No เมือง Queenstown ลูก ไม่ใช่ฮามิลตันนะคะ Queenstown
ฮามิตันคืออะไร
ฮามิลตันอยู่อีกที่หนึ่งแล้วลูก เราผ่านมาแล้วที่นู่นไกลๆเลยค่ะ
ที่ไหน
เกาะเหนือเลยค่ะลูก
กนวง
ใช่ ตอนนี้ทับทิมอยู่เกาะใต้แล้วค่ะไปน้องทับทิมพร้อมหรือยังคะ พร้อมยังคะไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินชมเล่นในเมืองกันนะคะ
From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be.
ไปดูใกล้ๆน้ำ
ไป พาไปดูใกล้ๆไป ไหนที่น้ำมีอะไรคะ เห็นไหมมีโบ๊ทด้วย มีเรือไหมเห็นไหมเรือน่ารักมากเลยนะลูก เดี๋ยวพี่ๆจะขับออกไปข้างนอกเลย คะ คะ
พี่หยุดรถไว้อะ
พี่ๆอยู่โบ๊ทได้ค่ะ
มาไม่ทำไมพี่หยุดรถไว้อะ
เพราะว่าไม่มีคนนั่งค่ะ
The moonlight.
ไม่สั่งแป๊บนึงแล้วก็ไปกิน
อ๋อไอติมแบบนี้เลยเหรอลูก
สั่งแป๊บนึงแล้วไปกินข้าวเหรอลูก
นี่ไงพาทาโกเนียเรากินแล้ววันนั้นน่ะ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านไอศครีมชื่อดังนะคะ วันนั้นน้องทับทิมกินไปรอบนึงแล้วนะลูก กินหมดทุกเมืองแล้วเนี่ยคนเนี้ย <laughs> อยากกินอีกเหรองั้นกินข้าวเสร็จแล้วก็เรามาซื้อโอเคไหมคนละหนึ่งไม้เลย
ป่า
ไป
จะเป็นไม้หรือเป็นโคน
เองใช่ค่ะ
ฮะ นี่จะเป็นไม้หรือเป็นโคนลูก
<laughs> เอาเป็นไม้นะได้เลยค่ะโอ้ยร้านนี้ขายอะไรน่ารักมาก เหมาะกับการเดินเที่ยวจริงๆ
Two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be.
ไป daddy ชอบเข้าร้านนี้นะคะไปเดี๋ยวเราพา daddy เข้าไปข้างใน
นี่น่าจะเหมาะกับเราเพราะมันหน้าร้อนกว่า
เออมันใส่บ้านเราได้นะเนี่ย ถ้าเราซื้อไปแล้วใส่บ้านเราได้
แต่พี่ซื้อแล้วตอนนี้ให้คิมดูแล้วอยากได้อะไร
ไหนร้านไทยอยู่ไหนหนูช่วยให้แม่หาสิ ตอนเที่ยงวันนี้นะคะพาน้องทับทิมมาทานข้าว รู้สึกว่าข้างล่างจะมีร้านไทยอยู่ร้านหนึ่งนะคะคราวที่แล้วที่มามันมีร้านไทยอยู่ร้านหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เราหาไม่เจอเหมือนเขาปรับปรุงใหม่ โอเคนี่ไงคะลูก อ๋อนี่ไงอันนี้ร้านไทยนะคะนี่ผัดไทยอาหารไทยอยู่ตรงนี้ โอเคไปเดี๋ยวเราไปสั่งข้าวให้น้องทับทิมทานก่อนนะ นี่ค่ะ อาหารที่มามีสั่งได้แล้วค่ะ นี่อันนี้มามีสั่งได้แล้ว อันนี้เป็นของน้องทับทิมนะคะข้าวผัดไก่หมูเยอะมากๆเลยของ daddy ล่ะ ของ daddy เป็นกะเพราเนื้อ
อืม
โอ้ ของ daddy เป็นกะเพราเนื้อนะคะ อันนี้ ลืมบอกไปว่าจานนี้ของ daddy นะคะ เงินไทยประมาณ 400 กว่าบาท 450 บาทนะคะ ของน้องทับทิมประมาณ 300 300นะคะ จานนี้ลูก กินให้หมดนะคะ กินให้หมดนะคะ แพงนะคะลูก
ล้าง
<laughs> โอเคปะ
ลูกดักอะไร
ตอนนี้นะคะเราก็เดินเที่ยวอยู่ที่ย่านใจกลางเมือง Queenstown นะคะ มีของขายเยอะแยะเลยค่ะ ก่อนค่ะ ให้ดิมคะไหนหนูจะเอาตัวไหนคะ เอา dog dog ใช่ไหมคะ
ขี่ได้ไหม
ขี่ไม่ได้ค่ะ dog dog ตัวเล็กนิดเดียวเองป้าจ่ายตังค์ก่อนค่ะมาเอามาให้พี่ๆจ่ายตังค์ก่อนฮัลโหล
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with
โนได้ป่ะ
โอ้เนี่ยร้านนี้สวยมากเลยค่ะทับทิมขา นี่ร้านนี้ไฟสวยไหมลูก ไปเลยนี่เดี๋ยวดิพามาร้านบาวาเรียนนะคะปาเดินไปก่อนเลยค่ะ วิ่งเลย ไม่ต้องออกถนนนะคะ
Really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last.
สวัสดีตอนเช้าค่ะ Good morning ค่ะลูก Good morning ค่ะ วันนี้น้องทับทิมอยู่ที่ Queenstown นะคะ เป็นเช้าสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางไปที่ กรีนอคีค่ะเนาะแล้วเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปพักอีกที่หนึ่งนะคะ
ใช่
ใช่ เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวพาน้องทับทิมไปถ่ายรูปก่อนเนาะ
ดัก
โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะ
หมา
ค่ะ
หมา
ค่ะ
หมา
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.